การนำเสนอโครงงาน การหาข้อมูลการตลาด ข้อมูลทางการตลาด คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมผู้บริโภค ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ข้อมูลเหล่านี้รวบรวมมาจากหลายแหล่ง ทั้งจากการสำรวจตลาด ข้อมูลจากโซเชียล การรีวิว ความสำคัญของข้อมูลทางการตลาด 1. ช่วยให้เข้าใจความต้องการของลูกค้า 2. สนับสนุนการวางแผนกลยุทธ์การตลาด 3. เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน 4. สนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร และ 5. ช่วยในการคาดการณ์และวางอนาคต การเปลี่ยนแปลงขอบเขตตลาดที่ขยายกว้างขึ้น เนื่องจากปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของการติดต่อสื่อสารได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำให้ธุรกิจสามารถขยายกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้มากขึ้น จากเดิมที่ทำธุรกิจภายในท้องถิ่นหรือภายในประเทศ ก็สามารถขยายตลาดออกสู่ประเทศได้ เห็นได้ชัดเจนจากการจำหน่าย สินค้าหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ประโยชน์ของการตลาดที่มีต่อธุรกิจ 1. ด้านการผลิต ทำให้ต้นทุนการผลิตลดต่ำลงได้ ประหยัดเวลาค่าใช้จ่ายและแรงงาน
2. ด้านการเงิน ฝ่ายการเงินของธุรกิจมีหน้าที่ในการพยากรณ์จำนวนเงินที่กิจการต้องการจัดหาเงินทุนให้เพียงพอต่อพันธะของกิจการ
3. ด้านการตลาด การดำเนินธุรกิจจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ได้มีการเปลี่ยนโฉมจากการที่ให้ความสำคัญกับการผลิต
4. ด้านการจัดการ ในองค์กรธุรกิจที่มีเจ้าหน้าที่หลาย ๆ ฝ่ายร่วมงานกันอยู่เป็นจำนวนมาก ความมีประสิทธิภาพของความสำเร็จขึ้นอยู่กับการทำงานของทุกคน
5. ด้านสภาพแวดล้อมภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ สภาพแวดล้อมเหล่านี้อยู่นอกเหนือการควบคุมอันได้แก่ 1. ประชากรศาสตร์ 2. เศรษฐกิจ 3. วัฒนธรรมและสังคม